สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กับครูอาจาริยานะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง เรียนรู้คำพร้อมนำไปใช้ ผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในชั่วโมงนี้คือ 1. นักเรียนจะต้องบอกความหมายของคำศัพท์ได้ และ 2. นักเรียนจะต้องนำคำศัพท์ไปใช้ได้อย่างถูกต้องค่ะ และอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในชั่วโมงนี้คือ หนังสือภาษาพาที เปิดไปหน้าที่มีคำศัพท์ท้ายบทที่ 3 นะคะ และสมุดภาษาไทยเช่นเดิมค่ะ วันนี้เราจะทำงานลงในสมุดภาษาไทยนะคะ ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้ความหมายของคำศัพท์จากเกมความหมายทายคำกันค่ะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ คำแรกนะคะ ชื่อไผ่ขึ้นเป็นกอ ลำเล็ก ยาวเรียว ไม่มีหนาม หน่อใช้เป็นอาหาร คำนี้มีสองพยางค์คือคำว่าอะไร จับเวลา หมดเวลาค่ะ และเฉลยคำนี้คือ ไผ่รวกนั่นเอง คำนี้แปลว่าวัณโรคที่เกิดขึ้นในทรวงอกหรือช่องท้อง เป็นคำเรียกชื่อโรคในสมัยก่อนค่ะ มีสามพยางค์ หมดเวลานะคะ และคำนี้ก็คือ ฝีในท้องนั่นเอง คำต่อไป แปลว่า คล่องแคล่ว กระฉับกระเฉง มีสี่พยางค์ จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ และคำนี้เฉลยคือ ทะมัดทะแมงนั่นเอง และคำนี้มี3พยางค์ค่ะ ชื่อไผ่มีหนามมี2ชนิด คือลำต้นใหญ่ตรง และลำต้นไม่ค่อยตรง คำนี้คือคำว่าอะไร จับเวลา หมดเวลาค่ะ เฉลยคือ ไผ่สีสุกนั่นเอง คำนี้มี4พยางค์ค่ะ มีความหมายว่าได้ยินแต่ทำเป็นไม่ได้ยิน เป็นสำนวน คำนี้คือคำว่าอะไร เฉลยค่ะ คำนี้คือคำว่า ทำหูทวนลม คำว่าอะไรเอ่ย เป็นชื่อไผ่ลำต้นใหญ่ ไม่มีหนาม หน่อใช้เป็นอาหาร มี2พยางค์ และคำคำนี้ก็คือ คำว่าไผ่ตรงค่ะ อะไรเอ่ยที่แปลว่าชื่อโรคที่เกิดขึ้นในช่องทวารหนัก มี5พยางค์ค่ะ และเฉลยคำนี้ก็คือ ริดสีดวงทวาร คำว่าอะไรเอ่ย มีความหมายว่าโรคที่เป็นแผลเปื่อยที่มุมปาก มี4พยางค์นะคะ หมดเวลาค่ะ และคำนี้ก็คือคำว่า ปากนกกระจอก เป็นชื่อโรคค่ะ อะไรเอ่ยที่มีความหมายว่าอาหารที่มีแต่พืชผัก มี4พยางค์ และคำนี้ก็คือ มังสวิรัตินั่นเอง คำว่าอะไรเอ่ย มีความหมายว่าบทเพลง บทประพันธ์หรือหนังสือเป็นคำราชาศัพท์ค่ะ มี5พยางค์ และเฉลยก็คือ พระราชนิพนธ์ คำว่าอะไรเอ่ย เป็นสำนวน เป็นคำชมมักทำให้ลืมตัวขาดสติ แต่คำติมักเป็นประโยชน์ทำให้ได้คิด จับเวลาค่ะ มี6พยางค์นะ และเฉลยคำนี้ก็คือคำว่า หวานเป็นลม ขมเป็นยานั่นเอง คำว่าอะไรเอ่ย ที่มีความหมายว่าคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์ มี3พยางค์ค่ะ และคำนี้ก็คือคำว่า สรรพคุณ คำว่าอะไรเอ่ย มีความหมายว่าการใช้ที่ดินเพาะปลูกพืชต่างๆ รวมทั้งการเลี้ยงสัตว์ การประมง และการป่าไม้ มี4พยางค์ค่ะ และคำนี้ก็คือคำว่า เกษตรกรรม คำนี้มีแค่พยางค์เดียวนะคะ มีความหมายว่า ฟักชนิดหนึ่ง ผลเล็กผิวบาง หมดเวลาเฉลยก็คือคำว่า แฟงนั่นเองค่ะ คำว่าอะไรเอ่ยมี1พยางค์และมีความหมายว่าเป็นชื่อมาตราวัดค่ะ และคำนี้ก็คือคำว่าโยชน์ค่ะ คำนี้มีหนึ่งพยางค์นะคะ มีความหมายว่า ชื่อไม้เถาผลใหญ่กลมรี เมื่อแก่ผิวแข็งขึ้นนวล กินได้ มีหลายพันธุ์ และเฉลยของคำนี้ก็คือคำว่า ฟักค่ะ คำว่าอะไรเอ่ย แสดงอาการหรือคำพูดไม่เห็นด้วยเป็นสำนวนนะคะคำนี้มีสองพยางค์คือคำว่าอะไรเอ่ย และเฉลยของคำนี้ก็คือคำว่า ตีรวน อะไรเอ่ย มีสองพยางค์และมีความหมายว่า ชื่อเรียกเสื้อคอกลม แขนสั้นผ่าอกตลอด มักย้อมสีน้ำเงินเข้มหรือดำ และคำนี้ก็คือคำว่า หม้อห้อมนั่นเอง คำว่าอะไรเอ่ย เป็นชื่อของต้นไม้ ผลคล้ายส้มโอ รสเปรี้ยวจัด ใช้ผสมกับขมิ้นเพื่อย้อมผ้า คำนี้มีสองพยางค์ค่ะ และคำนี้ก็คือ มะงั่วนั่นเองค่ะ คำคำนี้มีสามพยางค์ มีความหมายว่า ผลิตผลธรรมชาติ จากพืช สัตว์ และแร่ธาตุ ที่ใช้เป็นยาหรือผสมกับสารอื่น ตามตำรับยาเพื่อบำบัดโรค บำรุงร่างกาย และเฉลยก็คือ สมุนไพร คำนี้มีสี่พยางค์ค่ะ มีความหมายว่าความรู้ที่เกี่ยวกับอาหารที่มีผลต่อสุขภาพ และคำนี้ก็คือ โภชนาการหรือโภชนาการนั่นเอง คำนี้มีความหมายว่า ชื่อพุ่มไม้ดอกขาวอมม่วงอ่อนเป็นช่อยาว เกสรตัวผู้ยาว ใบใช้ทำยาได้ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพยับเมฆ มี3พยางค์ค่ะ และคำนี้ก็คือคำว่า หญ้าหนวดแมว มาถึงคำสุดท้ายกันแล้วนะคะ คำนี้มี3พยางค์ มีความหมายว่า เครื่องยาห่อผ้า ผูกเป็นลูกกลมใช้อังไฟ ใช้นาบหรือกดคลึงตามร่างกาย และเฉลยของคำนี้ก็คือ ลูกประคบนั่นเองค่ะ และก็มาถึงช่วง มาทำการบ้านกันเถอะ และการบ้านของเราในวันนี้นะคะ เราจะทำใส่สมุดภาษาไทยของเรานั่นเอง นักเรียนอย่าลืมเขียนวันที่ก่อนด้วยนะคะ การบ้านของเราวันนี้เป็นการแต่งประโยคค่ะ โดยครูจะให้คำศัพท์ 5 คำ นักเรียนจะต้องนำเอาคำศัพท์นี้ไปแต่งประโยคให้ถูกต้องตามความหมายให้ได้นะคะ อย่าลืมลอกคำสั่งด้วย จงแต่งประโยคจากคำศัพท์ท้ายบทที่ 3 ที่กำหนดให้ ครูให้ 5 คำดังนี้ค่ะ 1. เกษตรกรรม 2. ทะมัดทะแมง 3. โภชนาการ 4. มังสวิรัติ และ 5. สรรพคุณ โดยนักเรียนจะต้องลอกโจทย์ไว้บรรทัดบนนะคะ และเขียนตอบตและขีดเส้นใต้2เส้นอีกบรรทัดหนึ่ง จากนั้นเมื่อแต่งประโยคเสร็จแล้วให้ขีดเส้นปิดเป็นการจบข้อ1ข้อค่ะ ทำแบบตัวอย่างเลยนะคะ และก็จบไปแล้วค่ะสำหรับห้องเรียนภาษาไทยในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ